วันที่สองในเกม Thaimon สองศูนย์สองห้า วันนี้ผมเตรียมงบมาทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น point จะได้ Pikachu ไหม คลิปนี้ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช
วันนี้นะครับทุกคนนะเราก็อยู่กันที่เกม Thaimon สองศูนย์สองห้า นะครับผมนะ และวันนี้ผมเตรียมงบไปทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น point นะครับทุกคนนะ ก็ตีเป็นเงินประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมตรงนี้ ซึ่งผมจะมาจัดเป็นเจ้า Pikachu กันนะครับผมนะ วันนี้ซึ่งการที่เราได้รับ Pikachu เนี่ย ก็คือต้องเติมสะสมนั่นแหละครับผม ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะมีโอกาสได้แล้วนะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนะ ก็คือใช้ สามร้อย point อีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาใช้กัน และคือผมตั้งเป้าหมายว่าอยากได้สิงโตตัวนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าสิงโตตัวนี้นะ ต้องรอมาดูกันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมอัปเดตดับพลังให้ทุกคนได้ดูวันนี้ ผมก็ทำการเล่นมาบ้างแล้ว ก็ไต่มาอยู่อันดับที่ห้าเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะ โดยการปั้นตัวละครแค่สามตัวเลย ซึ่งอันดับที่หนึ่งก็ล่อไป สิบสองล้านเก้าแสน ก็เป็นคุณ บี โอ ทู เอ็กซ์ นะครับผมนะ ก็น่าจะไม่มีใครเล่นกับเขาแล้ว สิบสองล้านเก้าแสนนะ ไม่รู้เติมอะไรไปบ้างนะ น่าจะหนักอะ
อืม
คิดว่าหนักมากอะ ดูจากทรงแล้วอะน่าจะน่าจะเข้าเส้นอะ น่าจะเข้าเส้นจัดอะซึ่งตัวละครของเราตอนนี้ก็จะเป็นเจ้า Dark Kyurem ครับผมที่เราสุ่มตามคนดูบอกเมื่อวานนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเมกามิวทูที่ทำการได้รับจากการที่เติมสะสมครบนะครับทุกคนนะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมนะ ที่เราทำการซื้อในแพ็ค สามหมื่นห้าพัน point มาในเมื่อวานนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราอยากได้เป็น Pikachu ในเข้าทีมนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็คือปั้นสามตัวเป็นหลักเลยนะ ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนผมอยากถามทุกคนจริงๆว่าตรงเนี้ยเราสามารถหาได้จากตรงไหนเพิ่มอีกนอกจากลงในด่านเนี่ย และลงในด่านเนี่ยเราสามารถกดข้ามได้ไหมหรือแบบว่าปล่อยบทได้ไหมครับทุกคน เพราะว่าผมขี้เกียจกดมือมากเลย คือเข้าใจแหละว่ามันผ่านง่ายนะ แต่คือตอนนี้ผมก็กดไปประมาณแปดสิบรอบ และคือมัน drop น้อยมากไง เวลาเราใช้อัพตัวละครตัวหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างใช้เยอะอยู่นะครับผม อันผู้ทำทำเพลง ผมเห็นเนี่ยอันดับหนึ่งครับทุกคนเขาปั้นตัวนี้เว้ย หลักๆเลย ขอโหลดนิดนึง นี่ครับทุกคนนะ ผมเห็นอันดับหนึ่งอ่ะเขาปั้นเป็นตัวนี้ครับผม มาดูกันเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมนะ เป็นเจ้าตัวสีขาว เป็นเมกาบิสาดคิงนะ ซึ่งผมมองว่าผมก็อยากจะได้มาเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เล่นไม่เป็นหรอกเราก็อยากจะปั้นตัวตามพวก meta เขานะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ตัวเราคล้ายๆเขาเลย ก็จะมีเป็นเจ้านี่ มีเป็นดาร์คกิวเลมนะครับผมที่มีเหมือนเขา แล้วก็มีเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมนะ ที่เขาก็ปั้นเหมือนกัน และส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้านี่ครับผมมิวทูที่เขาปั้นเหมือนกันนะ ซึ่งผมมองว่าทีมผมอาจจะเอาแบบเขาเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจัดกล่องเจ้านี่ก่อนบิสาดคิง ผมพาไปดู กล่องบิสาดคิงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงแพ็คสุดคุ้ม เดี๋ยวให้เขาของเคเคจัดเลยครับผมกล่องบิสาดคิง นี่เอาห้ากล่อง ห้ากล่องก่อน วันโดนการันตีกันไปเยอะ วันนี้หวังว่าคงจะไม่การันตี คิดว่าเอากี่กล่องดีเธอห้าหรือสิบ
ห้า
ห้าเว้ยห้าเว้ย เจ้าแม่สั่งมาห้ากล่อง โอเคสามกล่อง แล้วก็สี่กล่อง แล้วก็ ห้ากล่องครับผมนะ ตรงนี้ อ่ะ ขอบิสัทคิงกับการันตีเลย เฮ้ย อะไรกูเนี่ย ขอบิสัทคิงก่อนการันตี มา ตรงนี้ เปิดไปเลย โป้ง มาไหม โป้ง เฮ้ย เค ได้มาสองตัว ทุกคน
ก็มันหมุนไง
ห้าแพ็คได้มาสองตัว เอาดีๆ โอ้โห ชดเชยดวงข้าวหอมเคเคเมื่อวานเหรอเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้โห ไหนขอดูดิ
ดวงตัวเองทั้งนั้น
โอเคดิ ดูดิว่าเราได้ Pikachu ไหม ไหนขอดูก่อนทุกคนว่าเราต้องเติมอีกครั้งนะ ถึงจะได้ Pikachu นะ ตรงนี้ เอ้ย เหมือนจะใกล้แล้วปะ เออ ใกล้แล้ว ใกล้ก็แย่แล้ว ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเลยวะ ตรงนี้ อ่ะ เติมสะสมรับมา โอเค ถือว่าผมได้ไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะ ซึ่งไอ้เจ้าบิสัทคิงเนี่ยผมก็จะใช้นะ ในรูปแบบทีมก็คือจะน่าจะเอาเข้ามาแทนเจ้าตัวนี้แล้วกัน แทนเจ้าตัวนี้ไปก่อน เออ แล้วเดี๋ยวเอา Pikachu เข้ามาแทนเจ้าตัวนี้ครับผมนะ แล้วก็เอาตัวสิงโตเข้าไปแทนตัวนี้นะ ซึ่งผมน่าจะไปจัดแพ็คไหนต่อดีอะอืม เอาแพ็คที่เฟี้ยวๆก่อนแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวผมขอจัดเป็นแพ็คนี้ก่อนครับทุกคนนะ เป็นแพ็คเบนโตะก่อนเพราะผมต้องการเอามาเร่งเวลของตัวเองนะ ซึ่งผมขอดูก่อนว่าเราเอาแพ็คไหนดีวะ โอ้โห สองหมื่นห้าพัน point ก็ได้เป็นโตะมาหนึ่งหมื่นผมมองว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างคุ้มเลย ตรงนี้หรือจะเอาเป็นแพ็คไหนดีวะ หรือจะเอาแค่นี้ก่อนห้าพัน อืม คำนวณ คำนวณหน่อย เอา เอาห้าพันก่อนหรือเปล่า โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวไอ้พวกแพ็คเบนโตะเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกัน แต่ที่ผมโฟกัสตอนนี้ผมอยากได้เป็นแพ็คนี้ครับทุกคนนะ เป็นแพ็คอาวุธ ไอ้เจ้ากล่องนี้ครับทุกคนนะ เป็นกล่องที่ผมเล็งไว้ที่สุดเลย มันจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการออกมงกุฎศักดิ์สิทธิ์ แล้วมือก็ของเคเคมาไหม
เห็นยังอ่ะ
อืม เห็นยังไงทุกคน แต่มันมีการันตีนะผมบอกก่อน
เออ
แต่ต้องเก็บตัวเนี้ยห้าสิบใบ ในการการันตีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะ ซึ่งห้าสิบใบก็ตีไปประมาณ สามแสน point
อืม
คือชิ้นหนึ่งอ่ะ แม่งตกประมาณเกือบ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะ คือไม่เอาการันตีก็ดีนะ เอากี่กล่องก่อน ตรงนี้
สิบ
สิบกล่องหกหมื่นนะ
อืม
หกหมื่น point นะ
ก็อยากได้ไม่ใช่เหรอห้าห้าก่อนก็ได้
โอเค อ่ะสิบสิบสิบอ่ะตามมือเจ้าแม่
ไม่เป็นไรห้าก่อนก็ได้
สองเอ้ย อย่าขัดเจ้าแม่ดิ สามวิ่งกูกดทีสั่นที สี่ คลิกแล้วมาห้าสิบบาทกันทุกคน ห้า โอเค ต่อ หก เค เข้าเส้นแล้วเราเนี่ยเข้าเส้นจริง เจ็ด โอเค แล้วก็ แปด โอเค แล้วก็ เก้าโอเค แล้วก็ สิบ โป้งโอเคครับผมตรงนี้มาทั้งหมดสิบแพ็คขอดูก่อนว่าสิบแพ็คเนี่ยเราได้ Pikachu ยัง เฮ้ยยังไม่ได้ Pikachu อีกเหรอ ผมถามจริง ขอดูดิโอ้โหยังไม่ได้ Pikachu กันอ่ะสิบแพ็คอะ แล้วผมต้องเติมอีกเท่าไหร่เนี่ยถึงได้ Pikachu เนี่ยทุกคนคือผมก็เติมค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะตรงนี้ อ่ะ เราจัดกันมาแล้วกันอ่ะ สิบกล่องอยู่ไหน ดีป่ะ กล่องตัวนี้ป่ะ
อืมอืมอืม
ใช่อ่ะ จะเปิดทีละกี่กล่องก็ได้นะหรือจะสิบกล่องรวดเลยก็ได้นะตรงนี้
ห้าก็ได้
โอเคทีละห้าตามเจ้าแม่ครับผม เจ้าแม่การีการีกาฟื้อแล้วแม่งหมุนอีกแล้ว ช็อตนี้ ยังไง หมุนอีกแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างค่อนข้างยาก ยากจริงต่อ มันค่อนข้างยากอยู่ไว้ทุกคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ ขออีกห้า ผมขออีกห้ากล่อง โอ้ย เหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลย ขออีกห้ากล่องสุ่มอาวุธ อยู่ไหนวะอาวุธตำนาน โป้ง คือการันตีห้าสิบกล่องนะ การันตีห้าสิบกล่องเลยนะทุกคน ประเด็นขออีกห้ากล่อง ห้ากล่องแบบเสียงเพียๆเลย เพียๆเลย โอเค โอเคทุกคนสี่ กล่องท้ายเป็นห้ากล่องครับผมตรงนี้ ห้ากล่องแน่นแน่น แน่นแน่น แน่นแน่นเลยยังเติมไม่ครบ Pikachu เลยทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ Pikachu แล้วครับผมมาห้ากล่อง อ่ะเปิดไปก่อนเปิดรอบไปก่อน เปิดรอบไปก่อนนี่เปิดรอบไปก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ได้เลยอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยเหมือนเป็นไอ้นี่ปะ
ลูก
เหมือนเป็น
ลูกแก้ว
ลูกแก้วอะไรสักอย่างปะ หรือเป็นไอเทมของ เจ้ามิวทูวะผมขอดูก่อนนะโปเกมอน เป็นอุปกรณ์มิวทูปะ อ๋อใช่ด้วยครับทุกคนนะเป็นของมิวทูหรือเปล่าอ่ะอันเนี้ย ถ้าใช่บอกผมเลยนะผมติดตั้งไปก่อน ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับทุกคนนะน่าจะเป็นของมิวทูนะเพราะว่าแม่งน่ารูปร่างเหมือนกันเลยเนาะ
อืม
รูปร่างเหมือนกันเลย ค่อนข้างดีอยู่นะถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวขอเราเปิดรอบไปก่อนนะผมมาผมขอเปิดพวกอุปกรณ์ต่อครับทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นกล่องสวมอาวุธโอเคหุ้ยได้เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
ได้เป็นลูกแก้วโอบแห่งผู้แหวกฟ้าของตัวอะไรอ่ะทุกคน ของเมกาอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะเหมือนเมื่อกี้มันเขียนนะของตัวอะไรอ่ะเมกาอะไรวะ ขอดูที่โปเกมอนก่อนปึ๊บแล้วก็อุปกรณ์ฟึบมันจะเขียนอยู่นะของอ๋อของไอตัวนี้ครับผมนะเมกาเลคูซ่านะซึ่งไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่าไอเลคูซ่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีปะ เมกาเลคูซ่า
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
อืม
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราเปิดต่อ เดี๋ยวเราอาจจะจัดในอนาคตนะสำหรับไอ้เจ้าเมกาเลคูซ่าตรงนี้นะอ่ะกล่องสุ่มตัวนี้เป็นกล่องสุ่มระดับ S ที่เราเปิดจากกล่องไอ้เจ้าบิสซาร์ดคิงเมื่อกี้ อ่ะกล่องสุ่มระดับ S เปิดไป โอเค S บวกเปิดไป ก็คือว่ารอส่งรอซื้อไปก่อนนะกล่องสุ่มอาวุธครับทุกคน วี หนึ่ง ฟึบโอ้โหมันไม่ใช่สีแดงอะดิถ้าสีแดงจะดีกว่านะอันนี้มันเป็นสีแบบว่า สีทองน่าจะกากกว่าสีแดง กากจริง กากจริง กากจริงทุกคน กากจริงเลย อันนี้อะไรกล่องสะสม เอส วี หนึ่ง เปิดไปเลย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอเคน่าจะเป็นตัวละครครับผม ตรงนี้ โอเค มา ไฮไลท์หลักของเราละ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม rune
อ๋อ
กล่องสุ่ม rune มาไฮไลท์หลักของเราละดูพี่น้อง ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ของทีเค โป้ง มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะขนาด
แล้วมีแต่ วี หนึ่งทั้งนั้นเลยนะประเด็นนะ
โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมถามจริงแม่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย คือมันออกยากเกินกูว่าการันตีชัวร์เลยกล่องเนี้ยล่อซื้อ โอ้โหแล้วไม่มีอุปกรณ์แดงเลยอ่ะดูดิ โอ้ยเติมแพ็คอะไรดีวะ เอาเอาเอาแพ็คที่ใช้งานก่อนแล้วกันตรงนี้ทุกคนขอแพ็คที่ใช้งานก่อนแล้วกันเออไอตรงลดแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอานี้เลยยังไงผมตรงนี้ผมจะเอาไปอัพเวลนะ สองหมื่นห้าพัน point ผมจัดเลยแพ็คนี้ โป้งไป ได้ไอตัวอัพเวลมา หนึ่งหมื่น อัน ถือว่าผมได้ใช้อยู่ครับผม ผมว่าจะได้จะได้ไอเจ้านี่นะโอเคผมได้ปิกาปิกาจูแล้วครับผมช็อตนี้ เรียบร้อยปิกาจูเอาว่า แชมเปี้ยนปิกาจูต่อไปเป้าหมายของเราก็คือเจ้าตัวนี้ เป็นเจ้าตัวอยู่ไหนวะ เออเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมโอ้โหอีกสาม อีกสามร้อยกว่าเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอดูดิถ้าเราใช้หนึ่งถ้าเราใช้ point เท่าไหร่อ่ะมันจะได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอลองใช้สักหกพัน point นะมาครับผมนะตอนนี้คือผมขอดูก่อนว่าตอนนี้ผมสะสมอ่ะไอ้เจ้าบิสซาร์ดคิงอ่ะก็คือหนึ่งสองสามศูนย์นะจำไว้นะหนึ่งสองสามศูนย์ถ้าผมลองซื้อแพ็คสักเอาแพ็คอาวุธตำนานอีกสัก อีกสักห้าแพ็ค กูไม่เข็ดนะเนี่ยทำไปเล่นไปกูไม่เข็ดนะเนี่ยห้าแพ็คพอ โอ้โหหนักหน่วงเนี่ยอีกสักห้าแพ็ค อ่ะตรงนี้จัดไปต่อโอเค ต่อ โอเค แล้วก็ต่อ มาอีกสักห้าแพ็คเท่ากับเราจัดไปทั้งหมด สามหมื่น point
อืม
ขอดูดิแพ็คนี้ปั้นสดเราซัดไปแล้วสามหมื่น point ไปดูกันมันเพิ่มมาเท่าไหร่ สามหมื่น point มันเพิ่มมาร้อยเดียว
อืม
เท่ากับถ้าเราจัดอีกสามอีกหกหมื่น point เราก็ได้เลยปะ
ได้
ได้เลยปะ
ได้เลย
ได้เลยตัวหนึ่ง อ่าแล้วคนต้องจัดสีนะตรงนี้ ไป โอ้โห
ก็มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะเนาะ
โอ้โห อุ๊ย อันนี้ตัวอะไร ของตัวอะไร ของตัวอะไร ของประเภท fairy นะครับผม ไม่มีระบุตัวละครนะ ก็คือน่าใช้ได้กับทุกตัวละครตรงนี้ ก็คือไม่ใช่ของตัวละครใดตัวละครหนึ่ง ถือว่าดีอยู่ มาดูกัน ค้างอีกแล้ว โอเค เป็นกระดิ่งครับผม ต่อไป โอเค มันสามารถสะสมมาแลกได้นะครับทุกคน ตรงนี้ผมมามาดูก่อน <laughs> ผมมามาดูก่อน มันสะสมแลกได้จริงๆนะเว้ย ไอ้อาวุธตำนานอะอยู่ไหนวะ เห็นปะ มันจะมีจำกัดแลกอยู่ ก็คืออันเนี้ยคือที่ผมอยากได้ที่สุดคือมงกุฎศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งก็ขาดอีกมาสามสิบก็น่าจะต้องการันตีครับทุกคน คิดว่าแต่เดี๋ยวอาจจะมาจัดตอนไหน เดี๋ยวผมขอดูแพ็คอื่นๆก่อน ว่ามีแพ็คไหนตอนนี้น่าซื้อบ้างนะ ขอส่องก่อนนะครับผมนะว่ามีแพ็คไหนตอนนี้น่าซื้อบ้าง อืม ร้านค้าพิเศษ ผมถามหน่อยครับทุกคนนะ ไอ้พวกนี้มันคือ skin ใช่ไหม คือถ้ามันเป็นตัวละครหรือเปล่าหรือเป็น skin เหมือนมันจะเป็น skin ปะ มันเขียนว่า skin อะ และไอ้ไวท์กิวเลมเราสามารถหาได้จากไหนอะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ คือผมก็อยากจะจัดเหมือนกันนะสำหรับไวท์กิวเลมนะครับผมตรงนี้ อันนี้ไปอวตารลดแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจัดไปแล้วหนึ่งแพ็ค โอ้ซื้อได้อีกแพ็คนึงนะ โอ้โห สุลต่านน่าจะจัดแพ็คนี้เยอะนะ
ใช่
สุลต่านน่าจะจัดแพ็คนี้เยอะนะ โอ้โหอาวุธตำนาน คือผมก็จะเล็งแต่กล่องนี้เลยทุกคน ผมไม่อยากเล็งกล่องอื่นไง เหลือตัวไหนดีวะ เอาเธออยากสุ่มตัวหรืออยากสุ่มอาวุธ ถามเธอดีกว่า
หึ
เธออยากสุ่มตัวหรืออยากสุ่มอาวุธ
สุ่มอาวุธก็ได้ตัวเรามีแล้วอ่ะ
โอเค เพราะว่าตัวเราก็ปั้นแต่แค่ตัวที่เราต้องใช้อะเนาะ
อืม
ตรงนี้ งั้นผม
จัดไปสิบ
จะไปสิบทุกคน ผมว่าทุกคนคลิปหน้าทุกคนได้เห็นแน่
จบ
ได้เห็นแน่สำหรับเจ้าอาวุธตัวเนี้ยทุกคนได้เห็นแน่ แต่ทุกคนจะได้เห็นในคลิปนี้เลยหรือเปล่า มารอดูกัน ผมบอกแค่นั้นแหละ ทุกคนจะได้เห็นในคลิปนี้เลยหรือเปล่า มารอดูกัน เอาไปเลยสิบแพ็ค มา สิบกล่อง ประมาณหกหมื่น point มาดูกัน จะได้ไหม คือตอนนี้เพชรกูล้นหลาม ล้นหลาม เดี๋ยวไปสุ่มตัวตัวละครด้วยครับผม ตรงนี้ ไปต่อ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ยัดต่อต่อ โอเค ครบครับผมนะ สิบแพ็ค
มาคนละห้า
มาดูกัน ผมขอรับเจ้านี่ก่อน เจ้าสิงโต โอเค ผมได้สิงโตก็คือตอนนี้ทีมผมอะค่อนข้างครบตีละ
ครบแล้ว
คือครบแล้ว ครบเลย ขาดแค่ตัวเดียวแหละ ตัวเดียวก็คือคิดว่าน่าจะเอาเป็นไว้กีเรมหรือเปล่า ที่จะเอามาในทีมนะ แต่ก็คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวมันอะมันสามารถหามาได้จากไหนนะอา Pikachu เอามาใส่แทนเจ้านี่ครับผม Pikachu นี่แทนเจ้าสายฟ้านี่เลย แล้วก็ไอ้เจ้าสิงโตอยู่ไหนวะ สิงโตแทนเจ้านี่ไปเลย โอเค ทีมผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ทุกคน ผมคิดว่า meta แล้ว คือ meta เหมือนกับ top หนึ่งเลย ทีมเหมือน top หนึ่งเป๊ะๆเลยครับทุกคนตอนนี้นะ ซึ่งมาไฮไลท์หลักของเราอยู่ตรงนี้ ไฮไลท์หลักของเราอันนี้คืออะไรอ่ะกล่องสุ่มอาวุธในตำนาน เปิดไป วี สี่ อันนี้ไม่เกี่ยวที่เราซื้อนะ วี หนึ่ง ใช่ไหมไม่เกี่ยวที่เราซื้อนะ
อืม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวที่เราซื้อน่าจะเป็นจากที่เติมสะสมเนาะ โป้งไปอุ้ยตัวนี้ของใคร ของใคร ของใครของแฟรี่ ของแฟรี่อีกเลยครับทุกคนนะใส่ให้ได้หมดโอเค วี สี่ ผมเปิดไป โอเค วี สอง เปิดไป ฟึบ ถ้าไม่ใช่สีแดงผมไม่ค่อยว้าวนะตัวนี้ของใคร ตัวนี้ของใคร ของโปเกมอนสายอะไร ขอดูก่อนนะ ไม่มีสายบอกด้วยอ่ะน่าจะใส่ได้ครบทุกตัวนะ คิดว่าน่าใส่ได้ครบทุกตัว โอเคเปิดไปแล้วผม โอ้ วี หนึ่ง โป้ง ไม่สวยเลย วี หนึ่ง คือถ้ามันได้ของดีมันคงจะมาดีเลยปะ มันคงจะออกทองมาเลยปะเธอ
เออมันก็ออกมาเลย
เนาะ มันก็คงไม่เป็นกล่องย่อยอย่างนี้เนาะ
ใช่
ไอ้กล่องย่อยอย่างนี้คือของไม่ดีเนาะ
เออ
เนี่ย วี ห้า มาดูกัน วี ห้า ดีปะ วี ห้า ดีปะ โอ้โห วี ห้า แล้วก็ไป วี สาม อีก โอ้โหไม่ค่อยดีเลย โอเคเปิดรอบไป ตัวนี้ตัว โอเค ไฮไลท์หลักของเรา ไฮไลท์หลักของเราก่อนไปสุ่มตัวละครระดับ S บวกกันอีกต่อทุกคนอ่ะเธอ จัดให้พี่หน่อยมงกุฎ
เอาหมดเลยเหรอ
แล้วแต่เธอเลย เธอจัด อุ้ย
อุ้ย
ไอเชี่ย
ก็ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเนาะ
เวอร์
ทำไม เห็นไหมรีบซื้อทำไมซื้อที่เราห้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแลกอย่างอื่น
เนาะ
<laughs> เพราะเราเปิดไปเยอะแล้ว ยังไงเราต้องเอาการันตีอีกสักหนึ่งชิ้น
อันนี้เราเพิ่งซื้อไปสามสิบเองขาดตั้งยี่สิบอะไรอ่ะ
จัดดิ จัดดิ
เอาอีกตัวปะล่ะ
จัดดิ โอ้ย ได้เห็นคลิปนี้ทุกคนเวอร์ เวอร์
ไม่ใช่มือหนูว่าเปิดไม่ได้นะจะบอกให้
เฮ้ย เวอร์มากทุกคนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวขอขอลอง test ดูของเคสักรอบดิเอาไปส่งในตู้นี้ดิทุกคนตู้เนี้ยผมจะได้เป็นเจ้าเลคูซ่าครับผมนะเพื่อเอามาอัพดาว แล้วก็ตัวเนี้ยอ่าตอนนี้ผมมีตั๋วเยอะเธอจะสุ่มสักกี่ตั๋วดี
มา
test ดวง
ไหน
เธอคือตั๋วเราเยอะมาก
สุ่มได้กี่ตัว
ตรงเนี้ย เออแล้วแต่เธอเลย
เออ เอาสักสิบก่อน
เออสักสิบก็คือร้อยใบเนาะ
อืมไม่มันกดได้ทีละนี่เลยปะ
กดได้ทีละสิบเลย
กดได้ทีละสิบ
ใช่ตรงนี้มารูแอนิเมชันดิ มีให้ลุ้นไหมอ่ะ อันนี้คืออะไร คือไม่ได้ใช่ไหม ไหนต้องเลคูซ่านะคือไอ้มังกร โอ้โห ไม่ถือว่าถือว่าออกยากอยู่นะแต่ตัวเราเยอะไม่เป็นไร
ออกยากอยู่
ถือว่าตัวเราเยอะตรงนี้ คือไอ้มังกรเขียวของเธอ
อืม
ที่เราตั้งเป้าหมายไว้
อืม เปิดสักยี่สิบก็ได้ มันก็เร็วอยู่
ยี่สิบก็คือสองร้อยใช่ปะ
เออ มันก็เร็วอยู่นะ
โอเค มังกรเขียว S บวกยังไม่มา
เล็กบวก
มังกรเขียว S บวกแต่คือตัวเราเยอะอะพี่ว่ามันน่าจะมาสักตัวอยู่แล้วอะแต่คือถ้ามันได้ตัวใหม่ๆมาก็ถือว่าเอามาปลด
อืม
ปลดล็อก status ตรงนี้ โอเค มังกรเขียวมาไหมวะ อู้แต่คือได้มงกุฎก็พอแล้วเว้ย คือสี่พันได้มงกุฎแล้วก็คือเปิดไปมาสามสิบ สามสิบกว่ากล่องอะ
สามสิบเป๊ะ
สามสิบเป๊ะเลยปะ
อืมยี่สิบห้าด้วย
คือผม คือผมว่าโอเคแล้วเว้ยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเปิดอีกยี่สิบกล่องใช่ไหมเท่ากับผมจะได้อาวุธอีกหนึ่งชิ้น เว้ย เออเอ้ยอันนี้คืออะไรอะเลือกโปเกมอนที่คุณต้องการ คือการันตีเหรอ
ไม่
น่าจะการันตีปะ
ไม่ มันได้แล้ว เนี่ย เราเหมือนเราได้ ไม่รู้ว่า มันเลือกได้อ่ะ
หรอ
อืม
อ่ะงั้นเอาพอ เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดรอบๆเพราะว่าตามจริงไอ้ตัวนี้ครับทุกคนนะ
โอเค
มันเอามาเล่น พี วี พี อ่ะค่อนข้างเก่งเว้ย เพราะว่าคนที่เขาเล่นกันนะทุกคนเขาจะเน้นปั้นตัวนี้เป็นใน พี วี พี ซึ่งผมก็อยากเอาตัวมันเนี่ยมาอัพดาว เนี่ย ผมอยากเอาตัวมันมาอัพดาวเหมือนกันไอ้เจ้าเนี่ยครับผมเลกูซ่าเนี่ย แล้วเราสามารถพัฒนาได้ด้วย ให้เป็น mega นะ แต่คือตอนนี้ผมยังไม่รู้จะทำยังไง ให้เป็นเมกาเลกูซ่าทำยังไงวะ ไอ้เจ้ามังกร ถูกตัวปะเนี่ย ทำยังไงอะวิวัฒนาการอะ มันสามารถทำได้ครับทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะ น่าจะต้องอะไรสักอย่างวิวัฒนาการอะพัฒนาร่าง พอพัฒนาอ้อนี่ไง มันสามารถทำได้ครับทุกคน แต่คือต้องดองของรอไว้ก่อนนะสำหรับเจ้าไอเลกูซ่าตรงนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ เกี่ยวกับการที่ผมมาสุ่มตามล่า Pikachu แล้วก็เจ้าสิงโตนะครับผมนะ ในคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ เกี่ยวกับการที่ผมมาสุ่มเจ้า Pikachu แล้วก็สิงโตนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็แถมอาวุธจากมือของ เค เค มงกุฎไปหนึ่งชิ้นไหนขอดูดิ เฮ้ยดูมงกุฎดิ อยู่ไหนวะ เอาใส่ Pikachu เลยมาดิมาดิ โอ้โห ไม่ชิ้นผิดชิ้นผิดชิ้น
บิดชิ้น
โอ้โห ทุกคน คือมันโกงมากดูดิ เพิ่มพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เว้ย เวอร์ทุกคนจีดีเวอร์จริงติดตั้งเลย โอเคครับทุกผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะ ผมบอกแค่นี้ว่าดวงดีจะจัดต้องมือเข้าหอมเคเคให้ผมนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเคเคด้วยนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ